อ้าวหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า เอาปรบมือให้คุณครูหน่อยครับ อ้าวที่เหลือออกมาไอ้พวกที่ทำผิดออกก้าวเข้ามาข้างหน้าหนึ่งก้าวเดี๋ยวจะดูท่าหมีแพนด้า ของแต่ละคนซิว่าใครจะสวย อ่ะคลิปขยับเข้ามาหน่อยลูกอ่าเดี๋ยวจะดูสันซินีว่า จังหวะนี้มันได้ปล่อยผีแล้วมันจะสุดแค่ไหน ที่เหลือ ยุว่าลูกเสือที่เหลือเนตรนารีที่เหลือช่วยกันปรบมือร้องดังๆร้องได้ไหม ร้องได้ไหมไม่งั้นช่วยกันปรบมือดังๆหน่อยช่วยกันทำมาหากินหน่อย พร้อม หมีแพนด้าทำท่าเตรียม แขนหมีแพนด้า แขนแขนแขนยืดแขนซ้ายออกมา
ค่ะ
เฮ้ยขยับมาหน่อยยุสนาขยับมาหน่อย
เอาขยับ
ขยับเข้ามา
เออ
อ้าว แขนซ้ายหมีแพนด้าแขนขวาหมีแพนด้า
เอายกแขน
สองข้างเลยนะ อ่ายืนเชิดหน้า ยืนเชิดหน้า
ก้าวเท้าก่อนไหมคะ
แล้วก็ย่อเข่าลง
ก้าวเท้าไม่ได้ยังไม่ได้
ย่ออีก ใส่ไปเรื่อยๆนะพร้อมหนึ่งสองสามหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า ครูดูแล้วมีแค่ผ่านแค่สองคน
สองคน
นะแค่สองคนเอง นะครับอ่ะเอาพี่สันซินีกับพี่ปื้มไว้สองคนพอ
หันหลังดีกว่าไหมคะ ครูทีมหันหลังดีกว่าค่ะ
หันหลังไปทาง
หันหันหน้ามาทางผู้กำกับค่ะแล้วก็หันหลัง
เอาหันหน้าทางผู้กำกับนู้นหันตูดมาทางนี้
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่ใส่ให้เต็มที่นะเธอจะได้ไปที่หลังหรือว่าไปก่อนก็คราวนี้แหละ
หนึ่งตูดด้วย
ดูตูดดูตูดของครูเซ็ง
ดูตูด หมีแพนด้าตูดมันเป็นยังไง
มันจะนุยนุย ตูดมันจะนุยนุย พร้อมครับแขนซ้ายหมีแพนด้า
ยกแขนลูก ซ้าย
แขนซ้ายหมีแพนด้า
ซ้าย
อ่าแขนขวาหมีแพนด้า
ขวา
อ่างอจวักนิดนึงงอมือนิดนึง
งอ
เอองอมือนิดนึง ยืนเชิดหน้าเชิดหน้าไว้เชิดหน้าไว้
เชิดหน้า
เชิดหน้าไว้ แล้วก็ย่อเข่าลง เอาตูดออกมานิดนึงตูดตูด
ตูดตูด
ตูดอยู่ไหน
ตูด
พร้อมพร้อม หนึ่งสองสามเออหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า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 หมีหมีแพนด้าอ่า
หมีแพนด้า ให้ให้เดินหมีแพนด้าเข้าเข้าหมู่ค่ะของหมู่ตัวเอง เดินหมีแพนด้าเดิน
อ่าหมีแพนด้าเข้าหมู่ตัวเองแล้วเอาหมีแพนด้าอ่ะหมีแพนด้าเฮ้ยเดี๋ยวสันซินีเดี๋ยว
หมีแพนด้า สันซินีกับอาทิตย์
สองคนนี้สวยสุด
สันซินี กิม อ่ะอีกคนนึงค่ะอาทิตย์อีกคนนึง
สอง สองหมู่นี้เนี่ยสวยที่